รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ท่องไปในโลกดิจิทัล
สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ กลับมาพบเจอกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นรายการที่ถ่ายของปีที่แล้วยังออกอากาศอยู่เลยนะครับอาจารย์ศุภเดช
แหมปีนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นะนะฮะขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
อาจารย์ศุภเดชครับผม
นี่นะครับ มาเจอคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกับซีรีส์ชุดรายการที่เราจะออกอากาศกันหนึ่งปีเต็มนะครับ
โอ้โห
ที่จะให้ความรู้กับคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวไปมากมายนะฮะปีนี้เราตั้งชื่อรายการของเรานะครับ
อ่า
นี่คือตอนแรกเลยนะครับมาเจอกันครั้งแรกเลย
ฮะ
ออกอากาศกันตั้งแต่ต้นปีเลย
อือหือ
นะฮะสุดยอดมากๆ เราตั้งชื่อรายการของเราว่าโลกดิจิทัล
ครับผม
อาจารย์สุเดชคิดเหมือนผมไหมฮะทุกวันนี้นะฮะเราเหมือนมนุษย์สองโลกอยู่
โอ้โห
เราเป็นคนที่อยู่ในโลกจริงโลกหนึ่ง
อ่ะ
ชีวิตประจำวันเราเนี่ยตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปทำงานขึ้นรถไฟฟ้าลงรถอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันทันทีที่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
เฮ้อ
ฟับเราเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งทันที
นั่นคือเอ่อโลกของไอดอลใช่ไหมครับผมเห็นท่าเข้ารายการแล้ว เฮ้ย นี่มันโอนิกิริชัด
อ้าวไม่ได้ครับเผื่อเขาจะเชิญเราไปอยู่ในวงนั้นบ้างนะฮะ
ๆสาบาน
นะฮะเป็นกระแสของน้องๆที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับนะฮะโลกดิจิทัลเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะที่คุณผู้ชมจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง
อ่า โอเคครับ
ในโลกนั้นมีอะไรที่มันยุ่งยากอยู่ในนั้นอยู่สักนิดหนึ่งนะ
อ่า ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นก็คือการเข้าใจถึงคำศัพท์ถึงคำเรียกต่างๆที่มันอยู่ในโลกนี้นะครับพอ
ครับผม
พอมันเข้าใจคำนี้เราก็จะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่าเพราะฉะนั้นรายการของเรานะครับก็จะแนะนำคำศัพท์
อ่า
ซึ่งมันจะพาคุณไปสู่ความรู้
อืม
ในเรื่องนั้นๆด้วยเราไม่ได้บอกแค่ว่ามันแปลว่าอะไร
อ่ะ
แต่เราบอกว่ามันคืออะไรและทำงานยังไงด้วย
ครับผม
ก็เป็นการเสริมความรู้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านครับดูรายการของเราครบหนึ่งปี
อือหือ
เชื่อได้ว่าคุณจะมีความรู้เพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วใช้ชีวิตอยู่บนโลกดิจิทัลได้อย่างสุขสบาย
อ่ะ
นะ
เรามาดูที่คำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย kick off เลยออกสตาร์ทคำแรกเลยนะครับไปดูภาพคำแรกกันครับนี
ครับผม
่
หืม
นี่คือชุดคำศัพท์ที่น่ารู้ในโลกอินเทอร์เน็ตตอนที่หนึ่งนะฮะ
อ่ะ หมวดที่หนึ่งก็คือ
คำแรกนี่คือ วี ดี เอส แอล นี่
อันนี้เนี่ยเป็น
คือเน็ตบ้านเนี่ย
อ่ะ
ทุกวันนี้บางคนก็ยังใช้อยู่นะ เอ ดี เอส แอล
อ่ะ
แต่คำคำนี้มันอยู่ข้างๆกัน แล้วบางคนก็งงๆนิดๆว่าตกลง เอ ดี เอส แอล วี ดี เอส แอล มันคืออะไรกันแน่
เอ่อ มันคือเทคโนโลยีในการที่จะเชื่อมต่อ เอ่อ เข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ต ผ่านทางระบบสายโทรศัพท์นะครับ สายทองแดงที่เราใช้งานกัน
นี่ ครับ
ที่คุณยกหูคุยกันทุกครั้งนั่นแหละ
เป็นเน็ตผ่านสายทองแดงแบบดั้งเดิมที่เราใช้กันอยู่
อ่ะ อืม ทีนี้ครับผม เอ่อ เทคโนโลยีแรกที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยตัวตัว
ครับ
ดี เอส แอล เนี่ย Digital Subscriber Line เนี่ย
อ่า
ก็คือการเปลี่ยนให้
นี่
Subscriber Line คือสายโทรศัพท์ที่คุณไป Subscriber มา
ครับ
ให้มันมีข้อมูลดิจิทัลวิ่งอยู่บนนั้น
โอ
อ่า ทีนี้เนี่ย
้ Subscriber นี่ก็คล้ายๆเหมือนแบบลงทะเบียนสมาชิก
อ่ะ
เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะใช้ได้
ก็มันก็จะอารมณ์ประมาณนั่นแหละครับ
อ่าอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้น
ทีนี้เนี่ย
อ่า
เอ่อ ในช่วงอินเทอร์เน็ตเมื่อประมาณสัก โห นานแล้ว น่าจะ สิบ กว่าปีก่อนน่ะ
ครับ
เอ่อ เน็ตอินเทอร์เน็ตแบบบรอดแบนด์หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาด้วยเทคโนโลยีชื่อว่า
นี่ ครับ
เอ ดี เอส แอล ก่อน
เอ ดี เอส แอล ครับผม
เอ ดี เอส แอล เนี่ย <coughs> ก็มีเรียกว่าเป็นข้อจำกัดด้านความเร็วอยู่
ฮะ
<coughs> บางทีมันไม่ค่อยจะพอใช้งานแล้ว
สมัยนั้นเดี๋ยวนะนึกย้อนกันไปนิดนึงเราเราน่าจะได้ความเร็วกันสมัยนั้นแบบว่าสูงสุดไม่เกินสิบเมกนะ
เอ่อเทค
ประมาณเนี้ย
เอ ดี เอส แอล เนี่ยสูงสุด ยี่สิบห้า เมก
ยี่สิบห้าแต่ผู้ให้บริการจริงๆยังไม่ถึงเนาะ
แต่เพียง ผู้ให้บริการอ่ะเขาให้แถวๆสักประมาณ สิบ เมกเนี่ยเขาก็ย้ายเทคโนโลยีไปไปใช้
เออ
วี ดี เอส แอล กันแล้ว
ไปแล้ว
อ่า
มันข้ามไปก่อนละ
มันข้ามไปเลยครับ
ฮะ
คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงก้ำกึ่งของประเทศไทยว่าประเทศไทยเราจะก้าวไปสู่ยุคถัดไปของตัวอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ด้วยเทคโนโลยีไหนดี
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันมีทางเลือกเยอะ วีดี
อ่า
เอส แอล ก็เป็นหนึ่งตัวในนั้นที่ที่เขาเอามาใช้งานกับประเทศไทยในยุคนั้น
เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อจากกันเลย
อ่า
มันยืนอยู่บนเทคโนโลยีที่ใช้วิ่งผ่านสายทองแดงสายโทรศัพท์เหมือนเดิม
อืม ทำไมถึงต้องใช้สายนี้ เพราะเพราะว่าอย่างนี้ครับ
อ่า
เพราะว่าปัจจุบันโครงข่ายสายทองแดงของบ้านเรายังเป็นโครงข่ายที่มีการใช้งานอยู่เยอะที่สุด
ครับ เป็นสายที่วิ่งไปทั่วประเทศมากที่สุด
ใช่มันฉะนั้นคือมันขยายโครงข่ายได้ง่าย
ครับ
ลูกค้าแค่มีสายมีมีสายโทรศัพท์เดินเข้าบ้าน ก็สามารถโทรบอกเออจะเอาเน็ตความเร็วสูงก็มาปุ๊บปั๊บติดตั้ง
อืม ยิงปู๊ตามสายมาถึงบ้านเราเอาตัวไปรับรับปุ๊บใช้ได้เลย
อ่า รวมไปถึงคอนโดหรืออาคารสูงๆที่ตอนนี้เรามีไฟเบอร์ออปติกอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่า
ห้า
คอนโดเหล่านี้บางทีไม่ได้ติดตั้งเครือข่ายไฟเบอร์ออปติกเอาไว้
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องใช้โครงข่ายสายโทรศัพท์แบบดั้งเดิมก็คือ วี ดี เอส แอล นี่แหละ
นี
ก็คือให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าไป
่ โอ้โห
โดยที่ วี ดี เอส แอล ในประเทศไทยเนี่ยความเร็วสูงสุดที่เขาให้บริการนะฮะก็
เป็นไงฮะ
จะได้ความเร็วประมาณดาวน์โหลดประมาณ ห้าสิบ เมก
อือหือ
อัปโหลดอีก ยี่สิบ เมก
คำว่า วี ดี เอส แอล เนี่ยพอเปลี่ยนจากตัว A เป็นตัว V นะฮะมันคือคำว่า
อืม
very high bit rate
อืม
มันคือทำให้มันสามารถส่งความเร็วได้สูงขึ้น
อ่ะ
จาก เอ ดี เอส แอล นั่นเอง
ใช่แล้วครับผม
นะ
ก็เรามีคำศัพท์อะไรอีกต่อไปครับ
มีครับนะฮะมีครับคำที่สองนี่อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกัน
อ่ะ อืม อ่ะ
นะฮะนั่นก็คือคำว่า DOCSIS ครับหลายคนได้ยินคำนี้
อืม
มันเป็นเน็ตบ้านชนิดหนึ่งแหละมันวิ่งมาทาง DOCSIS DOCSIS ทุกคนก็งง DOCSIS คืออะไรอ่ะ
โอ้โหถ้า
เออ
อ่ะเรามาดูคำคำคำยาวใหญ่ของมันก่อนนะฮะ
ยาวใหญ่
ก็คือ Data over Cable Service Interface Specification
โอ้โห
โอ้โห
ตีความหมายง่ายๆนะฮะ มันเป็นการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านทางเคเบิล
อ่ะทีนี้คำว่าเคเบิลแปลว่าสาย
เฮ้ย เมื่อกี้สายโทรศัพท์
อ่ะ
คราวนี้สายเคเบิล แล้วมันต่างกันยังไง
อืม ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเทคโนโลยีตรงตัว
ครับ
DOCSIS เนี่ยจะ ค่อนข้างเฟื่องฟูในจากฝั่งประเทศสหรัฐอเมริกา
นี่
อ่าสาเหตุเพราะอะไรครับ เพราะว่าที่นั่นน่ะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเคเบิลทีวีเยอะ
ครับ อ่าใช่ใช่
ดังนั้นเวลาที่สมมุติว่าคุณไปอยู่ในเมืองเมืองนึงเนี่ยคุณอยากจะดูมันมีสถานีอะไรอ่ะมีเอ
ครับ
บี ซี เอ็น บี ซี
ครับ
แต่ละเจ้าก็จะเป็นเคเบิลทีวีของตัวเองมีเครือข่ายของตัวเอง
นี่ไง
คือบางทีคุณต้องติดติดตั้งตรงนี้บางทีคุณต้องมีแบบสารพัดกล่องเลยนะ
ใช่
เหมือนยุคหนึ่งที่เราเคยแบบว่ามีสารพัดกล่องดิจิตอลทีวี
ใช่ฮะ
อะไรประมาณนี้นะฮะ
เยอะมาก
ทีนี้เนี่ยทุกอย่างมันมาด้วยสายเคเบิลครับ
ครับ
ออพอยุคของเคเบิลทีวีมันมันเริ่มมันเริ่มแบบเฟื่องฟูในสหรัฐอเมริกามากเนี่ย
อืม
เขาก็มองเห็นว่าเฮ้ยเราให้บริการ ไอตัวภาพและเสียงและรายการทีวีแล้วเนี่ย
อ่า
เราน่าจะให้บริการตัวอินเทอร์เน็ตไปด้วยเลยนะเพราะว่าสายเนี่ยมันเดินเข้าบ้านลูกค้าอยู่แล้ว
โอ้แสดงว่าไอ้สายเคเบิลเนี่ย
อืม
มันนอกจากใส่ภาพและเสียงวิ่งมาให้บริการเป็นเคเบิลทีวีแล้วเนี่ย
อ่ะ
มันยังใส่อินเทอร์เน็ตมาได้ด้วย มันมีที่เหลือ
ใช่ มันมีมันมีเรียกว่าเป็นเอ่อภาษาในวงการเรียกว่ามีความถี่หรือมี bandwidth เหลืออยู่
โอ้โห นี่นี่นี่ผมพาไปดูนะ
อ่า
หน้าตาของสายเคเบิลมันเป็นแบบนี้ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ก็หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันนะฮะ
จะเป็นสายแบบก้อนหนาๆหน่อยนะ แล้วข้างในมีแกนตรงกลางอยู่
อ่ะ
แล้วก็มีหัวหมุนๆอย่างนี้นะครับนะ
อ่ะทีนี้ผู้ให้บริการของของในบ้านเราก็มีเจ้าหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่เขาให้บริการเรื่องของเคเบิลทีวีโดยเฉพาะเลย
โอ้เจ้าเก่าแก่นี่รู้จักชื่อกันดีนะฮะ
อ่ะเขาก็มุ่งมั่นเลยว่าโอ้ไหนๆเราวางเครือข่ายที่มันเป็นเคเบิลทีวีไปแล้ว
ครับ
งั้นเราเอาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
นะฮะ
ที่แบบที่ทางสหรัฐอเมริกาเขาใช้งานกันเนี่ย
อ่า
มาไว้ในโครงข่ายเราเราจะได้ให้บริการทั้งภาพเสียงและอินเทอร์เน็ตในเวลาเดียวกันเลย
โอ้โห มันดูแบบอูฟูมาก
จุดเด่นของ DOCSIS อย่างหนึ่งเลย
เออ มันยังไง ความเร็วมันดีกว่าพวกสายทองแดงไหม
อ่ะความคือข้างในก็เป็นสาย
อันนี้ก็ทองแดงนะแต่
มันเป็นสายทองแดงเหมือนกัน
ลักชนิดของสายคนละแบบแค่นั้นเอง
แต่ว่าจะเห็นได้ว่าตัวเอ่อตัวตัวสายเนี่ยมีการ
ครับ
shield เอาไว้
อ่า
shield คือมีการหุ้มทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้ส่ง Data ได้เยอะมากขึ้นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาครับก็คือว่า
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีบริการเรื่องของอินเทอร์เน็ตทีวีกันเยอะแยะใช่ไหมมี YouTube มี
โอ้เยอะมาก
Netflix มี iFlix
เออ
พวกนี้เวลาเรากดดูเนี่ย
ครับ
มันจะใช้ bandwidth อินเทอร์เน็ตไปเช่นถ้าเกิดว่าสมมติคุณกดดู YouTube
โอ้ย
คุณอาจใช้ bandwidth ประมาณสักสี่เมกถึงหกเมกต่อวิอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าไอตัวอินเทอร์เน็ตแบบ DOCSIS เนี่ย
ครับ
ตอนเราดูเคเบิลทีวีอะครับ
ครับ
มันจะไม่มากิน bandwidth อินเทอร์เน็ตเลยมันจะแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด
อ่ะ มันเหมือนเป็นช่องทางที่เขาแยกกันเอาไว้แล้ว
ใช่
อ่ามันก็จะไม่รบกวนกัน
ถูกต้องครับผมนั่นคือข้อดีของเขานะฮะฟังดูแล้วมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างโอเคนะแต่ทำไมมันไม่ค่อยได้รับความนิยม
โอ้โหดีมาก ใช่ฮะ เออ
สาเหตุก็เพราะว่าตัวระยะที่ไกลที่สุดที่ตัว DOCSIS จะทำได้ต่อต่อหนึ่ง หนึ่ง node นะครับ
ฮะฮะ
สมมติเราติดตั้ง node ใหญ่ในพื้นที่หนึ่ง
ครับ ครับผม
มันกระจายไปได้ประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ
โอ้มันไปได้ไม่ไกล
มันค่อนข้างสั้นมาก
นะไม่เหมือนสายโทรศัพท์นี่เดินได้ไกลๆเลยนะ
อืม อ่า ดังนั้นคือในฝั่งของเอ่อคนที่ลงทุนระบบเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการติดตั้ง node พวกนี้ค่อนข้างที
อ
ดังนั้นืในแง่ของงบประมาณการลงทุนแล้วก็ของเรื่องของราคาเรื่องของอะไรพวกนี้มันก็จะโอ้ดุเดือดเอาเรื่อง
ม ครับ มาดูคำต่อไปนะฮะนี่ฮะ
ครับผม อ่ะ มา
นี่คือยุคของปัจจุบันฮะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ
นี่ อืม
Fiber to the X หรือว่าเอฟ
นี่
ที ที เอ็กซ์
เมื่อสักครู่เราพูดถึงตัว DOCSIS ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะ ก็ตอนนั้นน่ะเทคโนโลยีของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในบ้านเรามันจะมาเป็น สอง สายด้วยกัน
ครับ
สายหนึ่งก็จะใช้ทางฝั่งหนึ่งผู้บริการก็จะใช้ DOCSIS เพราะมองว่ามีโครงข่ายเก่าอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อ่า แล้วก็ให้ความเร็วสูงได้
ครับ
ดูทีวี ดูอะไรพวกนี้เรียกว่ามา
ครับ
bandwidth ไม่กวนกัน
อืม
แต่อีกข้างหนึ่งครับผมเทคโนโลยีตัวนี้จะค่อนข้างเฟื่องฟูในทางฝั่งยุโรป
เป็นไงฮะ
ก็คือการใช้สาย fiber optic หรือสายใยแก้วนำแสงเนี่ย
โอ้โห
ในการที่จะนำข้อมูลส่งต่อไปยังบ้านของแต่ละคน
ฟังดูแล้วมันแบบว่าดูน่าอัศจรรย์ใจมากนะสายใยแก้วนำแสง
เออ
มีคนมาถามผมนะพี่ข้างในนั้นมันเป็นใยมันเป็นแก้วจริงๆเหรอแก้วจริงๆครับ
ครับ ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่ผมเคยเห็นนะ มีคนมาถามพี่ในนี้มันเป็นแก้วจริงๆเหรอ
ฮะ เดี๋ยวในขณะที่ถามทำมืออย่างนี้ด้วยเหรอคืองอไปงอมาอย่างเงี้ยกระชากไปกระชากมา
เออ อ๋อ โอ้โอ้ no no
ขาดเรียบร้อยครับนะฮะ
คือแก้วข้างในข้างในนี้ต้องอธิบายก่อนคือเออมันจะเป็นสายที่มันเอ่อมันจะมีชิวหุ้มเหมือนขายสายนั้นจะแข็งๆหน่อย อันนั้นคือทนทานลากได้กระชากได้
ใช่ อ่า ครับผม
แต่พอเขาเข้าบ้านคุณเนี่ย
มันเหลือเส้นเล็ก
เขาก็จะมีการแบบตัดไอ้ตรงแข็งๆออกแล้วก็จะมาเป็นแบบสายเหลืองๆ
ๆอ่า อ่า
ซึ่งมันจะดูอ่อนนุ่ม
ใช่
แล้วข้างในก็บอกโหข้างในมีแก้วเหรอ โอ้ no
<laughs> นี่นี่นี่ผมให้ดูผมให้ดูผมมีภาพนะฮะ
อ่ะ
ข้างในมันเป็นแก้วจริงๆนะครับสำหรับเจ้าสาย
ใช่ครับ
fiber optic cable นี่นะฮะนี่ฮะตรงแกนกลางนี่ที่เขาเขียนคำว่า
อืม
core นะครับ
อ่า
ตรงนั้นน่ะคือแก้วเลย
ซึ่งถ้า
แล้วก็มีฉนวนหุ้มหลายๆชั้นอีกนะฮะ
อืม
ฮะ
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่วิ่งอยู่ในสายทองแดงคือไฟฟ้า
ครับ
สิ่งที่วิ่งอยู่ในสาย fiber optic ก็เหล่านี้ที่มันเป็นแก้วเนี่ยก็คือแสง
ฮะ
เขาใช้วิธีการยิงแสงเข้าไปครับปิ้วมันก็มันก็จะชิ่งอยู่ในแก้วไงฟุ๊บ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 ไปไปถูกปลายทางไป
ยิงแสงมา โอ้โห
ไปออกที่ปลายทาง
ยิงแสงมาเปลี่ยนข้อมูลเป็นแสงแล้วยิงมาเลย
อืม ถูกต้อง
โอ้โหมันความเร็วมันก็คงสูงมาก
อ่ะ
เพราะว่า
คือ
แสงนี่มันเดินทางเร็วมากถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือเอ่อนอกจากนอกจากเร็วแล้วยังได้ไกลด้วย
ไกลด้วย
เมื่อสักครู่เนี้ยเราพูดถึงเอ่อตัว DOCSIS ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าว่าได้อยู่ที่ประมาณสักเอ่อ
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
อืม
แต่ว่า fiber optic เนี่ยเราเดินกันได้ไปแบบสิบโลยี่สิบกิโลเลยครับ
โดยที่ไม่มีกังวลเลยขอแค่เพียงสายไม่หักไม่ขาด
ขอแค่อย่าให้มีสิบล้อมาฟาดเสาไฟฟ้าเราแล้วก็ทำให้สายเราขาดนะครับ
คือข้อดีของ fiber optic นะครับคือเดินได้ไกลมากแล้วสัญญาณไม่มีตกเลยความเร็วดีมาก
อ่า อ่า แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อ ไฟฟ้าความไฟฟ้าแรงสูงด้วย
ไม่มีไม่มีผลกระทบต่อคลื่นสัญญาณรบกวน
อ่าเพราะมันเป็นแสงไง
อ่าใช่
ทีนี้ไฟเบอร์ออปติกมันมีหลาย standard แต่มี standard ตัวหนึ่งครับผมที่ที่เรียกได้ว่าทำให้ค่าใช้จ่ายในการลากไฟเบอร์ออปติกเนี่ยราคาถูกลงมาก
ครับ เป็นไงฮะ อืม
เขาจึงเรียกว่า เอฟ ที ที เอ็กซ์ ตัวนี้
เหรอฮะนี่ฮะคำนี้นะฮะ
เอฟที ที เอ็กซ์ เป็นเป็น standard ตัวหนึ่งครับ
เหรอ
ที่เอ่อเหมือนกับว่าเวลาเราลากไฟเบอร์ออปติกจะเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง คือเหมือนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเท่านั้น
ครับ ครับ
แต่ว่า เอฟ ที ที เอ็กซ์ จะสามารถมีการต่อขยาย node ได้
อ่า
หมายถึงว่าเราจะสามารถที่จะมีเขาเรียกว่าตัว multiplexer
ครับ
พอผมเดินไฟเบอร์มาหนึ่งเส้นจากผู้ให้บริการ
ครับ
เดินเข้า multiplexer
ฮะ
multiplexer สามารถแตกต่อเป็นหกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก
โอ้โห
สมมติคือผมเดินมาหนึ่งเส้นลงลงในจุดจุดเนี้ย
อ่า
แล้วก็ไปแตกต่อได้เลย
มันพ่วงขยายได้อีก
แบบหลายสิบบ้านตรงนี้หกสิบบ้านห้าสิบบ้านเนี้ยต่อแตกไปเลย
นี่ นี่คือข้อดีของเขา
อ่าเพราะว่ามันทำให้การลงทุนต่อจุดถูกลง
อืมใช่
อ่าโดยที่ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยยังคงเป็นเป็นตัวไฟเบอร์ออปติกเหมือนเดิมยังความเร็วยังสูงอยู่เหมือนเดิม
ใช่ ใช่นะฮะพวกนี้นี่คือพอไม่มีสัญญาณรบกวนขยายยืดระยะทางไกลได้ทำให้ประสิทธิภาพในการบริการมันดีขึ้นหมดเลย
อืม อ่าเขาเลยเรียกว่า เอฟ ที ที แล้ว X เนี่ย
X คืออะไร
มันหมายถึงก็ปลายทางคุณเดินไปไหนอะถ้าเป็น
อะไรก็ได้
เอฟ ที ที เอช ก็เป็น Fiber to the Home
Fiber to the Home
เอ่อมี เอฟ ที ที โอ to the Office to the something อะไรก็ว่าไป
อ๋อ แล้วแต่จะไปเลยทุกวันนี้เราก็ใช้กันอยู่แล้วครับนะฮะเน็ตไฟเบอร์ออปติกนะฮะความเร็วสูงไม่มีตกฝนตกไม่เป็นไรไม่มีสัญญาณรบกวนใช้งานกันได้ดีความเร็วก็ดี
ผม อืม คือ ถ้าคุณใช้ไฟเบอร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสัญญาณรบกวนครับมันมีแค่ได้กับไม่ได้
ครับ อ่า
ซึ่งไอ้คำว่าได้คือก็เล่นได้เลย
ครับ
ถ้าเล่นไม่ได้นะฮะสังเกตให้ดูบนตัวโมเด็มที่ที่ผู้ให้บริการมาติดตั้ง
ครับ
มันจะมีไฟตัวหนึ่งเขียนว่า พี โอ เอ็น พอน มันย่อมาจาก
อ๋อ
Passive Optical Network
อ๋อ
หมายถึงว่านี่เป็นไฟที่แบบชี้แจงสถานะว่าเออตัว network อะ ทำงานอยู่หรือเปล่าเวลาที่คุณอยากจะ test ตัวไฟเบอร์ออปติกครับบางทีก็ข้อหนึ่งคือให้ดูไฟ พอน ใช่ไหมไฟพอน
ครับ
ไฟ พอน ตัวนี้ที่อยู่บนตัวโมเด็มเนี่ยให้ดูว่าติดติดนิ่งหรือเปล่า
ครับ น่า
ไม่ใช่ติดกระพริบด้วยนะ
ถ้า ถ้ากระพริบกระพริบนี่คือ
กระพริบไม่แปลว่าเขากำลัง synchronize สัญญาณอยู่
มีอะไรบางอย่างทำงานอยู่
แต่ถ้าเกิดว่ามันแดงหรือมันดับไปเลยแปลว่าสายขาด
โอ้นี่ดูง่ายๆเลยใช่ไหมฮะสุดยอดมากเลยนะครับทีนี้โอ้โหมันจะมีเรื่องนี้อีกแต่เวลามันยาวแล้วเดี๋ยวเราขยับไปหน่อยไหม
อืม ได้ได้ได้
นะฮะนะฮะจริงๆเลยรายการของเรานะฮะมีอีกช่วงหนึ่ง ช่วงที่เราจะมาแนะนำแต่นี้คือเราไม่ได้แค่แนะนำคำศัพท์ตลอดทั้งรายการ
อืม
เราจะแนะนำแอปพลิเคชันให้คุณผู้ชมได้รู้จักด้วยนะ
โอ้โห
เราก็เลยเกิดช่วงนี้ขึ้นมาครับนี่คือตอนแรกเลยนะครับแอปเด็ดเจ็ดย่านโซ แอปเด็ดในวันนี้นะครับขอนำเสนอ Speed Test by Ookla โอ้โหนี่ฮะแอปตัวนี้มีไว้ทำอะไรครับอาจารย์ศุภเดช
โอ้โห คือ จริงๆแล้วเนี่ยแอปตัวนี้มีไว้เพื่อเอ่อเอาไว้คลายความกังวลใจของบรรดาคนที่เน็ตช้าทั้งหลายแหละ
โทษนะฮะ
ฮะ
แอปพลิเคชันหรือยาครับใช้คลายความกังวลได้เนี่ย
เอ้าถ้าพี่กดมาปุ้งร้อยเมกเออหลับได้แล้ว
มันเป็นแอปทดสอบความเร็ว
อ่ะ
นะ
คืออย่างที่หนึ่งก็คือว่าอย่างที่หนึ่งหน้าที่ของมันคือทำหน้าที่ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้งานอยู่ในณเวลานั้น
อ่าไม่ว่าจะเป็นเน็ตบ้านเน็ตมือถืออะไรได้หมดนะ
ถ้าคุณ อ่ะ ถ้าคุณต่อ สี่จีก็จะ
ครับ
test สี่จี ไป ถ้าคุณต่อเน็ตบ้านก็จะ
ใช่
test ผ่านอ่า Wi-Fi เน็ตบ้านของคุณไป
อ่า
ทีนี้คุณภาพของการเชื่อมต่อก็จะมีผลกับความเร็วอินเทอร์เน็ตณเวลานั้น
อ๋อบางทีบางทีเราใช้งานอยู่ในบ้านไง
บางที อืม
เราติดตั้งเน็ตมาสามสิบเมกห้าสิบเมกก็แล้วแต่ใช้ใช้ไปเรารู้สึกอืด
อ่ะ เออ
สิ่งที่ทุกคนส่วนใหญ่ที่เคยใช้แอปตัวนี้ทำก็คือเอ๊ะพอเน็ตอืดเราก็ต้องหยิบแอปตัวนี้ขึ้นมาเปิดขึ้นมาแล้วทดสอบดูหน่อยซิว่าตอนนี้เน็ตเราจริงๆวิ่งอยู่เท่าไหร่กันแน่
อืม อ่ะ เออ
อ่าไปดูหน้าตาของโปรแกรมกันครับนี่ฮะเขาก็จะมีแบบว่ากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บมันก็จะวิ่งฟืดปาดเป็นเส้นโค้งวาบลงมา
อืม เหมือนเหมือนเหมือนเกตอะไรนะ quarter mile
เหมือนเออเหมือนเหมือนเรือนไมล์รถยนต์ความเร็วอะวาบขึ้นไปแล้วได้ความเร็วแค่ไหน
เหมือนกำลัง เออ
นะถ้ามันกระแผ่วกระแผ่วกระแผ่วเด้งเด้งขึ้นขึ้นลงลงนะฮะอันนี้แสดงว่าแย่ละ
โคม่าแล้วอ่ะฮะ
<laughs> โคม่านะฮะพอได้ความเร็วเน็ต ซึ่งมันอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากับเน็ตที่เราใช้อยู่สมมุติเราเปิดจากผู้บริการมาห้าสิบเมก
อืม อ่ะ
เรา test speed ได้สามสิบเมกมันแปลว่าอะไรครับอาจารย์ศุภเดช
มันมีได้หลายความหมายครับความหมายหนึ่งก็คืออาจจะมีคนหรือน้องเราพ่อแม่เราก็อาจจะใช้อะไรสักอย่างอยู่
ครับ อ่าใช่โลกนี้ไม่ได้มีคุณคนเดียวนะครับ
เออ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าอ่ะโอเค ตอนนี้มันมีคุณคนเดียว
อ่า
แล้วใช้มาตรงเนี้ย แล้วความเร็วมันไม่ค่อยดี
มันไม่ได้แสดงว่ามีปัญหาอะไรบางอย่าง
อ่ะ อาจจะมีปัญหา ซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจจะ
ต้องไปไล่หากันอีก
อาจจะเป็นปัญหาฝั่งผู้ให้บริการ คือมีความเร็ว drop ลงเกิดขึ้น
อ่า
หรือถ้าเกิดว่าผู้ผู้ให้บริการการันตีว่า เอ้ย connection มันโอเคนะ
ฮะ
อันตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของ Wi-Fi ของคุณ
อ่าเป็นปัญหาในบ้านเราละ
ว่าคลื่น Wi-Fi อาจจะมีคลื่นรบกวนเกิดขึ้น
โอ้โหแต่มันมีข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับถ้าคุณใช้แอป
ครับ
Speed Test
อืม
กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เป็นผ่าน cellular อย่างพวก สี่จี สามจี ของคุณนะครับ
ครับ
คุณต้องระวังด้วยว่าถ้าเน็ตคุณมีแพ็กเกจที่จำกัดเนี่ย
เออ
คุณ test speed ครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ Data ประมาณสองร้อยเมกเลยนะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหคุณกดอะไรๆที่สมมติคุณบางคนมีเน็ตกิกเดียวอ่ะ
เออ
คุณกด test speed ห้าทีหมดนะครับ
ใช่
อย่าไปเผลอกดเล่นนะครับมันไม่ได้กดฟรี
มันมันมันฟรีแต่ว่ามันคือมันอยู่ที่ Data ที่มันวิ่งไง
มันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝง
เออ ประมาณนั่นแหละครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใช้งานนะครับให้ถูกหลักแล้วก็อย่าไปเผลอใช้จนกระทั่งมันเป็นโทษนะครับ
เออ
แอป Speed Test มีเอาไว้ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตเมื่อคุณรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ
อืม นั่นแหละ
นะครับแล้วก็ทดสอบกันไปแล้วก็ไปหาวิธีแก้กันอีกทีหนึ่งครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับช่วงนี้มีชื่อช่วงว่า Unlock Digital โอ้โห
อือหือ ฟังแล้วเหมือนจะต้องไปสะเดาะกุญแจอะไรบางอย่าง
นะฮะก็เป็นช่วงของสกู๊ปพิเศษนะฮะที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น how to หรือว่าแนะนำสิ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเป็นความรู้ล้วนๆเลยรายการนี้แต่ว่าเรานำเสนอในรูปแบบหลายๆรูปแบบ
ครับ อืม อ่ะ
อ่าเรานำเสนอคำศัพท์เรานำเสนอแอปพลิเคชันแล้วเราก็มี Unlock Digital เป็นเหมือน how to ให้คุณผู้ชมได้รู้กันในช่วงท้ายนี้นะครับคำแรกของตอนที่หนึ่งของช่วง
นี่
Unlock Digital นี้เลยนะฮะวันนี้เป็นคำว่า
อ่ะ
Big Data โอ้โหหรือว่า
โอ้โหแค่
Big Data โอ้โหเป็นไงได้ยินคำนี้ หลายคนเคยได้ยินนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แค่ อ่ะ แค่ฟังก็รู้สึกว่าใหญ่แล้ว
<laughs> มัน big ไง
เออ มัน big
น่านะฮะรู้สึกคุ้นๆกับคำนี้ไหมครับ
อ่ะ
ถ้ารู้สึกคุ้นๆ เราไป unlock digital คำว่า Big Data กันครับ
อันล็อคดิจิทัล
บนโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย ซึ่งมีที่มาจากหลากหลายแห่ง หากไม่รู้จักวิธีในการจัดการข้อมูลเหล่านั้น ก็อาจจะทำให้ข้อมูลที่มีอยู่ กลายเป็นข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ ทุกวันนี้ยังมีผู้คนมากมายเข้าใจผิดว่า Big Data คือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่อย่างเป็นระบบเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริง การสร้างมูลค่าเพิ่มจากข้อมูลเหล่านั้นต่างหาก คือ Big Data ที่แท้จริง เพราะการเก็บข้อมูลไว้เฉยๆ โดยไม่นำมาใช้ประโยชน์ ไม่ได้ก่อให้เกิดคุณค่าในด้านใด ดังนั้น Big Data จึงกลายเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปภาพ เสียง วิดีโอ เนื้อหา ตัวเลข ตาราง ที่เก็บไว้สำหรับการวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูล เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สำหรับในโลกของธุรกิจ Big Data มีความจำเป็นมาก เพราะข้อมูลที่เก็บรวบรวมไว้สามารถนำมาวางกลยุทธ์ วิเคราะห์ตลาดปัจจุบัน รวมถึงวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค เพื่อกระตุ้นยอดขายนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงกลุ่มคนได้เป็นจำนวนมาก พฤติกรรมการเล่นโซเชียลและการเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ จะบ่งบอกแนวโน้มและความสนใจของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามหากจะนำ Big Data มาใช้ในธุรกิจ จำเป็นต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร หรือต้องการนำ Big Data มาแก้ปัญหาในเรื่องใด โดยอาจจะนำเครื่องมือสำเร็จรูปมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ได้ เมื่อทราบความต้องการแล้ว จึงเริ่มนำข้อมูลที่จำเป็น และเกี่ยวข้องกับธุรกิจมาวิเคราะห์ เช่น จำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ จำนวนผู้มีปฏิสัมพันธ์ ยอดกดไลค์ กดแชร์ สถิติการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ Search Engine เป็นต้น เมื่อคุณได้สถิติข้อมูลที่จำเป็นเหล่านี้แล้ว ขั้นตอนการวิเคราะห์จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่ทำให้คุณทราบว่า ความต้องการส่วนใหญ่ของผู้บริโภคคืออะไร หรือมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของออนไลน์บ้าง ปัจจุบันมีคนสนใจทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์หรือในโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ Instagram หากคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง แน่นอนว่าคุณจะต้องพบคู่แข่งทางการค้าอีกจำนวนไม่น้อยในโลกออนไลน์ ด้วยเหตุนี้ Big Data จึงถือได้ว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เพราะการเก็บสถิติข้อมูลต่างๆ ผ่านการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต มีส่วนทำให้การวิเคราะห์ตลาดและความต้องการของผู้บริโภคแม่นยำมากขึ้น ดังนั้น หากผู้ประกอบการรู้จักวิธีนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ เชื่อว่า Big Data จะเป็นคลังข้อมูลที่สำคัญสำหรับธุรกิจของคุณอย่างแน่นอน
อันล็อคดิจิทัล
เป็นอย่างไรบ้างครับกับรายการโลกดิจิทัลของเรานี
อื้อฮือ
่ นะฮะตอนแรกผ่านไปเรียบร้อยคุณผู้ชมชอบไม่ชอบบอกกันได้นะครับ
อ่ะ
รายการนี้จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับส่งจดหมายหรือว่าส่งข้อความมาบอกเราได้นะครับที่อยู่ของรายการโลกดิจิทัลก็คือศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับเรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือจะเข้าไปพูดคุยสอบถามอยากจะแนะนำอะไรรายการเข้าไปได้ที่ Facebook นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกดิจิทัลนั่นเอง
อื้อหือ
โอ้โหนะฮะติดต่อสื่อสารกันมาได้นะฮะรายการนี้เพิ่งเริ่มตอนที่หนึ่งเรายังต้องการความเห็นจากคุณผู้ชมอีกเยอะแล้วเราก็จะเอามาใส่เป็นเนื้อหารายการในตอนต่อๆไป
ครับ
เจอกันตลอดปีแบบนี้ครับกับหนุ่มเสื้อเหลืองสามคนนี้ตอนหน้าเดี๋ยวตอนถัดๆไปจะมีปีเตอร์กวงมาร่วมด้วยนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ในตอนต่อไปนะครับของโลกดิจิตอลเรายังคงอยู่ในคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตครับได้พบคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์เครือข่ายที่ใช้ในบ้านกันนะครับ ไปชมภาพตัวอย่างครับ
ส่วนฝ้าของเราเตอร์คือเป็นหน้าที่ในการสร้างเครือข่าย
อืม
เพราะอะไรเพราะโมเด็มใช้ได้แค่เครื่องเดียว
ครับ
อ่ะก็คือคุณเอาโมเด็มมาต่อ พี ซี
อ่าได้มา
แล้วคุณก็ได้แค่พีซีหนึ่งเครื่องเครื่องเดียว
ต่อให้พี ซี เครื่องนั้นเครื่องเครื่องนั้นใช้เน็ตได้เครื่องเดียว
แต่นี้ปัจจุบันอ่ะมันมันหมดยุคไปแล้วครับการจะแบบเอาโมเด็มมาเสียบคอมพิวเตอร์แล้วก็เล่นหนึ่งเครื่องไม่ใช่ละ
อ่า ไม่มีละ
ปัจจุบันแต่ละบ้านมี network ของใครของมัน
ใช่ครับ ถ้าเน็ตมีปัญหาอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากจุดต่างๆซึ่งมันมีได้หลายจุด
โอ้โห ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าปัญหาของเน็ตที่มันวิ่งช้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะว่าเส้นทางการเดินทางมันยาวยาวไกล
อืม อ่ะ
เราต้องใช้ตัวนี้ช่วยอันนี้ใช้คู่กันเลย
อันล็อคดิจิทัล
ปัจจุบันมี Wi-Fi สาธารณะให้เราเลือกใช้งาน เรียกได้ว่าแทบจะทุกพื้นที่ของเมืองใหญ่ๆ ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนที่มีไว้คอยบริการ แต่เชื่อว่ามีคนอีกจำนวนไม่น้อย ติดตั้ง Wi-Fi ไว้ใช้งานที่บ้าน
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
อย่าลืมติดตามชมนะครับ